เพราะน็อตเนี่ย
น็อตตัวอะไร
ตัวเดียวขาว
นี่เป็นหลักสูตรเครื่องเสียงมินิคอมโปครับ นี่เรากำลังซ่อมเครื่องเสียงมินิคอมโปกันอยู่นะครับ อาการ ภาพดำนะครับ แต่ปรากฏว่ามินิคอมโปอะไรไม่รู้เป็นแผ่นใหญ่ขนาดนี้ ไม่ทราบไปจับมาได้จากคลองถมเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ100ใช่ไหม จับมาจากคลองถมนะครับ100เครื่องเสียงมินิคอมโปตัวนี้ ก็จะมาแกะดูนะครับว่าอาการเนี่ยคงใส่จะน้ำเข้าครับ มาเป็นสนิมหมดเลยที่ขอบฐานล่าง
แต่
ผมจะไม่รู้จะน้ำท่วมหรือเปล่า
ล็อกยังไงวะ ไม่น่าเป็นล็อก
อาจจะเกิดจากน้ำแอร์ก็ได้นะน้ำแอร์หยดอ่ะ
ต้องเอาไม่ออกมา ติดกันไม่ติดก็ได้
ถ้ามันดึงตัวนี้ล็อกมา
หัวใจหลักของการซ่อมเครื่องเสียงมินิคอมโปครับก็คือการถอด การแกะการประกอบและการถอดต้องจดต้องจำตรงจุดที่เราถอดออกด้วยนะครับพวกสายแพรต่างๆถ้าจำไม่ได้ในเวลาใส่กลับคืนเนี่ยโอกาสมีเสียหายไปมากกว่าเดิมเนี่ยอาจจะสูงมาก
ต้องแบบพวกแมนแน่ๆราคา
ลงแบบ มันแง่ๆขึ้นอ่ะใช้ต่อเขียว
มันโดนน้ำได้ไง มันเป็นติดผนังนะ
ผนังรั่ว
ปูนซึมเหรอ
ในที่ห้องน้ำ
ติดอยู่ตรงใต้ห้องน้ำอ่ะ